นี่ยังเปียกๆอยู่เลยนะครับ กล่องใส่โต๊ะเปียกเลย ก็ตามที่เขาใส่ข้อมูลไว้นะครับว่า ไม่สามารถกันกันฝนกันน้ำได้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวัดขนาดของกระเป๋าขนสัมภาระบนหลังคารถยนต์กันนะครับ ยี่ห้อ สี่คูณสี่ นะครับ แล้วก็มี หนึ่งเก้าเก้าสี่ tlv นะครับ Made in China นะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาเป็นไซส์ M เป็นการรีวิวจากผู้ซื้อใช้งานจริงนะครับ เนื่องจากว่าไม่ค่อยเห็นใครทำคลิปวัดขนาดนะครับ ว่าขนาดของมันเนี่ยซื้อมาใช้จริงๆแล้วมันจะมีขนาดเท่าไหร่นะครับ เราก็เลยจะมาวัดขนาดกว้างยาวและ ความสูงที่มันสามารถบรรจุของได้นะครับ สำหรับน้ำหนักของไซส์ M นี้นะครับ หนักที่ สามจุดสอง กิโลกรัมนะครับ ที่ผมลองชั่งดู เดี๋ยวเราจะลองมาวัดความกว้างยาวสูงของขนาดแพ็กเกจนะครับ เวลาเราไม่ใช้งานนะครับ ความกว้างก็จะอยู่ประมาณ สามสิบ เซนนะครับ ซึ่ง spec sheet เขาจะบอกไว้เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับ ความสูงจะอยู่หรือความยาวนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า เซนนะครับ กว้าง สามสิบ ยาว สามสิบห้า ส่วนความหนาของกระเป๋าจะอยู่ที่ สิบห้า เซนนะครับ เอาเลขแบบง่ายๆ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับ ว่าชิ้นงานข้างในเป็นยังไงนะครับ กระเป๋ามันก็จะมีหูหิ้วให้หูหนึ่งนะครับ ในนี้ก็จะมีสายสำหรับ ยึดกับคานแหลกนะครับ หกเส้น ยึดตามมุมสี่ด้านนะครับ แล้วก็ยึดด้านข้างของกระเป๋าอีก สองเส้นนะครับ สำหรับไซส์ M นะครับเดี๋ยวเรามากางดูกันเลยนะครับ แหลกหลังคาตัวนี้ พอดีผมยังไม่เอาขึ้นหลังรถ แหลกหลังคาตัวนี้จะมีความกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าเซนนะครับ ความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร ส่วนกระเป๋าใบนี้ตามสเปคบอกว่ากว้างหนึ่งร้อยเซน ยาวหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ เพราะฉะนั้นความกว้างก็จะพอดีพอดีกับแหลกนี้นะครับ ส่วนความยาวก็จะ ขาดอยู่ประมาณ ยี่สิบเซนนะครับ ก็เอาไว้ใส่อย่างอื่นที่มันไม่ต้องกลัวเปียกน้ำนะครับได้ ลองมาลื้อดูกัน ปกติเขาจะให้เอาด้านที่ไม่มีซิป ไปด้านหน้ารถนะครับ เพื่อป้องกัน เรื่องของลมตีซิปไหลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็คือเอาด้านที่ไม่มีซิปไปด้านหน้ารถ แล้วก็คงจะกันน้ำฝนเข้าได้ด้วยนะครับ สายที่เขาให้มาหกเส้นนะครับ ก็น่าจะเอาไว้ยึดไอ้หูหิ้วตรงนี้มันจะมีหกอันพอดี เพื่อให้มั่นคงขึ้น วัดความกว้างกันนะครับ รู้สึกว่ามันจะมีความกว้างใหญ่กว่าแหลกหลังคาอีกนะครับ เริ่มจากขอบซ้าย ขอบขวานะครับ เนี่ยนะครับ สเปคเขาบอกว่าหนึ่งร้อยแต่ของจริงมันอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าเซนเลยนะครับ ความกว้าง อ่ะต่อไปด้านยาวนะครับ ด้านยาว ปล่อยเลยก็ได้ นี่นะครับ ก็จะหนึ่งร้อยสามสิบนี่พอดีนะครับ ก็จะมีหย่อนหย่อนนิดนึง ถ้าตึงจริงๆก็ได้หนึ่งร้อยสามสิบนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาลังโฟมวางลงไปดูนะครับตอนนี้เราใส่ลังโฟมเข้าไปสี่ลังนะครับ มุมต่างๆ ก็จะสูงประมาณ สามสิบห้า เซนนะครับสำหรับลังโฟม ส่วนสเปคตะเข็บมันขึ้นมาเนี่ย สี่สิบห้า เซนตามที่เขาพูดไว้นะครับ ถ้าเราใส่ สี่สิบห้า จริงๆเนี่ยคือมันต้องล่นมาตรงกลางนะครับก็จะเสียพื้นที่ด้านขอบไปนิดนึงนะครับ อย่างข้างหน้าตรงนี้ก็อาจจะต้องใส่อะไรที่มันมีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ สามารถใส่แบบนี้ได้ ถ้าจะเอาแบบเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากจริงๆเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ เก้าสิบ เซนนะครับ เก้าสิบ เซนคูณ แปดสิบ นะครับกำลังสวย ด้านยาวเนี่ยเก้าสิบ นะครับ ด้านกว้าง แปดสิบ นะครับ ก็จะเป็นรูปทรงประมาณนี้เลย ครับสำหรับผ้าที่เขาระบุไว้นะครับเขาบอกว่าผ้าด้านนอกนี่เป็นผ้าออกฟอร์ดนะครับกันน้ำส่วนด้านในนะครับก็จะเป็น ผ้ายาง พี ยู นะครับ แบบนี้เพื่อกันน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับซิปนะครับก็จะมีตัวแบบบังซิปลงมาอย่างนี้ด้วยนะครับ โดยรอบเลยนะครับสี่ สามด้าน นะครับโดยรอบสามด้าน แล้วก็จะมีตีนตุ๊กแกกันลมพัด ไม่ให้มันเปิดขึ้นนะครับอยู่ใต้ซิป รู้สึกว่าจะมีสามด้านนะครับ ส่วนกันกันน้ำนะครับจะใช้ได้ดีขนาดไหนเดี๋ยวต้องลองไปใช้กันจริงๆอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นการรีวิวหลังจากที่ได้รับสินค้ามาก็เลยลองเอามาวัด ความกว้างความยาวความสูงแล้วก็ลองใส่ สัมภาระลงไปดูนะครับเป็นการจำลองว่า มัน จะมี หน้าตาประมาณไหนนะครับเมื่อเราบรรจุของลงไป ครับหลังจากใช้งานครั้งแรกนะครับเราก็ได้เอาไปขับ ลุยฝนมานะครับ ฝนตกแรง หลายกิโลเลยนะครับ ตัวนี้ก็ ถือว่าแน่นหนาดีนะครับไม่มีขาด วิ่งร้อยยี่สิบ ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบนะครับไม่ ไม่เป็นอะไร ถือว่าทนดีเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับว่า จะมีน้ำเข้าเยอะไหม เข้าแน่ๆแหละนะครับ นี่ยังเปียกๆอยู่เลยนะครับ ไม่ตัดต่อ ผมใส่ เก้าอี้ แคมปิ้งนะครับเก้าอี้พับ ก็มีเปียกๆนะครับ ข้างล่างนี่ชัดเจนเป็น กล่องลังนะครับ กล่องใส่โต๊ะเปียกเลย ว่ามันเข้าทางตะเข็บได้นะครับเข้าทางทางซิป นี่นะครับ ที่พื้น พื้นด้านใน ก็ตามที่เขาใส่ข้อมูลไว้นะครับว่า ไม่สามารถกันกันฝนกันน้ำได้นะครับ ถ้าโดนฝนแรงๆมันก็จะ สามารถเข้าได้แบบนี้นะครับนี่นะครับบริเวณใต้ลัง นี่น้ำเต็มเลย พื้นกระเป๋า ก็พยายามใส่ สิ่งของที่ มันโดนน้ำได้นะครับ ไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออื่น จะลักษณะเดียวกันไหมนะครับ ก็ เผื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่กำลังอยากซื้อนะครับ นี่ยี่ห้อนี้มีขายตามร้านค้าออนไลน์ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มองหากระเป๋าบนแหลกหลังคารถยนต์นะครับ และถ้าใครสนใจรุ่นนี้ยังไม่มีที่ดูรีวิวสเปคต่างๆนะครับก็คงจะ พอดูจากคลิปนี้ได้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ